ต้นต้นเนี้ยนะที่มันเป็นเนี่ยนะทีแรกผมบอกเขาแม่บานว่าแม่บานว่าขอดปลูกไม้ได้เลย
ครับ ตายแน่นอน
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเราปลูกไม้ผมบอกเดี๋ยวลองเอาเกลือจืดหว่านก่อนทีแรกอะผมก็ทำท่าจะตัดกิ่งหมดเลยไงเอ๊ะเราเดี๋ยวรอให้มันแตกเนี่ยมันแตก
ครับ
ถ้าอย่างงี้มันจะตายครับเนี่ยไม่ไม่ตายนี่เนี่ย
ครับ อ่ะไม่ตายยังพอว่าแถมออกลูกให้อีก
ลูกเนี่ยอยู่ด้วยนะผมเอาไว้ด้วยนะเนี่ยผมจะดูว่าความแข็งแรง
อ่ะ และทุกต้นที่คุณครูจรัญให้ใส่คือต้นที่แกจะไม่เอาแล้วณวันนี้คืนชีพหมดแล้วครับอ่าสิ่งที่ทำให้คืนชีพคืออะไรครับ
เอ่อเกลือจืดครับ
ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ
ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นก็ทดลอง
มันดกจัดใช่ไหมครับ
ดกจัดแล้ว
สาเหตุที่ดกจัดเพราะ
ก็จืดใส่ไปสองรอบผมยังไม่เคยเห็นมันออกตรงนี้อ่ะ
ออกตรงโคนนะนะของการออกลูกมังคุด มังคุดจะไม่ออกที่กิ่งจะออกตามใบ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจเกลือจืดที่เคารพรักทุกท่านผมเองได้นำเกลือจืดไปให้คุณเป็ดตำบลสำนักทองใส่กับมังคุดแล้วมังคุดก็ ดกมากตามภาพที่เห็นแล้วก็ยืนยันว่าใส่เกลือจืดต้นก็แข็งแรงใบขึ้นมันลูกออกเป็นรุ่นรุ่นรุ่นจดไว้เลย
เขียนโน้ตไว้เลย
ครับ
ว่าใส่ช่วงไหนช่วงไหน ไอ้ต้นเนี่ยผมใช้ไปสองปีที่แล้วมันมันไม่ดกใช่ไหม
ครับ
ปีนี้มันดก แล้วทีนี้ที่ว่ามันติดผมคิดว่าต้นมันอาจจะดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
แต่ต้นนี้พี่ใส่เกลือจืดสองครั้ง ครั้งละประมาณสองโล
สองโล
มันไม่ค่อยดกมันก็ดกขึ้น
มันโทรมอ่ะ มันโทรมมันโทร
ครับ ต้นที่โทรมๆอยู่มันก็ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้น
ครับแค่นี้เป็นสิ่งที่ผมพอใจแล้วมันดกจัดใช่ไหมครับ
ดกจัดแล้วก็ดี
ส่วนหนึ่งเออแค่นั้นแหละผมชื่นใจแล้วว่า
ก็ดี
ครับเออคือผมเองก็ไม่ได้ไปพูดว่าของอย่างอื่นไม่ดีแค่พี่เป็ดบอกว่าเกลือจืดดีผมก็ชื่นใจแล้วแค่นั้นแหละ
เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นมันออกตรงนี้อ่ะ
ออกตรงโคนนะนะ
แบบเนี้ย
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกของการออกลูกมังคุด
แล้วก็ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรอากาศหรืออะไรหรือยังไง
นะครับที่ ส่วนหนึ่งก็อากาศอีกส่วนหนึ่งก็ใส่เกลือจืดนะครับใส่เกลือจืดไว้
ต้นสมบูรณ์
ต้นนี้ใส่เกลือจืดสี่กิโล แล้วก็พอทำให้ต้นสมบูรณ์ปุ๊บ ลูกมันออกสารพัดซึ่งปกติแล้วเนี่ยมังคุดจะไม่ออกที่กิ่งจะออกตามใบ
เออ
นะครับ
โตหน่อย
เอาไปให้อาจารย์ดรัน มิ่งมิตรทำลำไย ซึ่งเอาไปใส่เนี่ยแกก็ไม่มั่นใจเลยลำไยปลูกไว้หลายร้อยต้นให้ใส่แค่ห้าต้นที่จะตายแล้ว แต่ผลตอบรับกลับมา คือลำไยทั้งห้าต้น ออกลูกได้ดีกว่าต้นที่แกมองว่าแข็งแรง ซึ่งณวันนี้แกยอมรับแล้วว่า เกลือจืดดีมาก และจะใช้หลังจากที่เก็บผลผลิตไปเพื่อเป็นการสะสมอาหารให้กับต้นลำไยก็เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นถึงครูอาจารย์แล้วท่านไม่โกหกแน่นอนตามภาพสวนเขาไม่เคยเชื่อว่าเกลือจืดจะได้ผลขนาดนี้นี่คือฤทธิ์ของเกลือจืดหนึ่งต้นแล้วนะครับตามผมมา
สำเร็จแล้ว
อันนี้คือต้นที่สองนี่คือเจ้าของสวนมิ่งจันทร์อยู่ตำบล
สำนักทอง
สำนักทองอำเภอเมือง นะครับอยู่ตำบลสำนักทองเอาขออนุญาตคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อดารันมิงมิตรครับ
ดรันมิ่งมิตร
ครับ
นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรได้ง่าย ๆ
ครับ
แม้กระทั่งการให้ผมทดลองใช้ เกลือจืดซึ่งพี่ชาตรีเป็นคนนำมายังต้องใส่ต้นที่โทรมๆเพราะแกกลัวต้นดีของแกตาย แต่มาว่าณวันนี้หลังจากใส่แล้วเป็นไงครับ
ได้ดีครับผมดีปรับเป็นสภาพที่เลย
นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ใส่เกลือจืด ซึ่งจริงๆแล้วจะฟันทิ้งอยู่แล้ว นะครับจะฟันทิ้งอยู่แล้ว พอเสร็จแล้วคุณพี่จรัญก็ไหนๆจะตายแล้วอ่ะใส่ใส่แบบไม่สนใจเหมือนสองต้นที่ผ่านมานี่ต้นที่สามเริ่มคืนชีวิตมาแล้วครับ นี่พี่ชาตรีมายืนใกล้ๆกันมานี่ นี่ครับคนที่นำมาใส่พี่ชาตรี ครับเป็นพี่ชายเพื่อนผม นี่อีกต้นหนึ่งที่พี่จรัญบอกว่าไหนๆจะตายแล้วใส่เลยเพราะตายกูก็ขุดทิ้งแต่วันนี้ถามกลับอีกว่าแกกล้าขุดทิ้งไหมแกไม่กล้านะครับเพราะมันคืนชีพแล้ว เกลือจืด ไม่ได้โม้นะครับนี่คือเรื่องลำไยแฟนเพจเกลือจืดผมคงตามผมมาตลอดแล้วก็จะเห็นว่าทุกต้นที่คุณครูจรัญให้ใส่คือต้นที่แกจะไม่เอาแล้ว
ครับ
ณวันนี้คืนชีพหมดแล้วครับ
จาก
มั่นใจแล้วยังครับตอนนี้
จากต้นต้มๆเนี่ยมั่นใจ
มั่นใจผมชื่นใจแล้วครับเพราะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเขตนี้
มั่นใจแล้ว ครับมั่นใจ ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ส่วนสวนทุเรียน อันนี้ประทับใจมากชื่อคุณพี่สมศักดิ์เต็มพร้อมอยู่หมู่แปดตำบลสองสลึง อำเภอเมืองระยองพูดเต็มปากเต็มคำเลยครับว่ามาครั้งแรกไม่เคยใส่ใจ เรื่องสารปรับปรุงดินเกลือจืดแต่หลังจากที่ได้ใช้แล้ว หกเดือนเต็ม พูดเลยครับว่าไม่มีอะไรดีเกินเกลือจืดอีกแล้ว
ลูกไม่ไม่สวยอะแล้วผมเอาเกลือจืดไปวานวานเนี่ยลูกเนี่ยมันตัดลูกไปรอบแล้วนะ
นี่ อ่า
เนี่ยมันรอบที่รอบที่สองมันเนี่ยแล้วรอบที่สามกำลังแฟนดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ
ครับนี่คือ
ตอนมีสามรุ่นน่ะ
อ่าพี่ศักดิ์กล้าการันตีเลยว่าที่ลูกมันสวยนี่เพราะเกลือจืด
ลูกมัน ก็ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเลยอ่ะ
สุดยอดนะครับเนี่ย
ตอนเนี้ยผมว่ามันตายด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ อ่ะนี่ได้ยินจากปากอย่างเงี้ย
ตอนที่ตอนเนี้ยตัดตัดลูกไปประมาณสามสิบเจ็ดลูก
ชื่นใจ นะครับ ต้นนี้ตัดไปแล้วสามสิบเจ็ดลูก
สามสิบเจ็ดลูก
คิดว่าตายแน่
ตายแล้วมันก็ยังมามีลูกแฝน
แล้วก็ยังมามีลูกเสริมอีก
เนี่ยรุ่นเนี้ยตามรักแล้วเขาไม่เอากันด้วยซ้ำ
แล้วครับ แล้วเนี่ยเนี่ยใบที่แตกใหม่เหมือนกับต้นสาวเลย
อ่ามันมันออกมันออกใบมาดี
ดีไหมครับอย่างนี้
ดี ผมว่าตายด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ หนัก
เนี่ยใส่แตกใบเนี่ยแตกแต่ว่าลูกนี่ไม่ร่วงนะ เนี่ย ดูลูกมันได้เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะครับ
เนี่ย ตามหลักก็แตกใบแบบเนี้ย มันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันไปแล้วคือว่าไงๆก็ต้องเอาหลากอ่ะก็ต้องเอาไอ้อาหารมาเลี้ยงนี่ แต่ว่ามันยังมีลูกติดอยู่
สิ่งหนึ่งที่มาวันนี้นะครับมาให้กำลังใจคนนี้พี่ชาตรี ในเขตของระยอง ท่านใดสนใจ สอบถามพี่สมศักดิ์ได้นะครับบ้านสองถลึงแต่สั่งกับพี่ชาตรีกับฉ่ำได้ ไม่ต้องโทรหาผมเพราะเขาดูแลอยู่ทางภาคตะวันออก ไม่ดีจริงรับเงินมาเท่าไหร่ผมคืนให้พร้อมดอกเบี้ยเท่าแบงค์คิด โทรแจ้งผมเลยครับว่าเกลือจืดนายกดิษฐ์ไม่ดีผมคืนให้ทันทีแต่อย่าโกหกผม